เพื่อนมาจากคนก่อน มากี่คนอ่ะ เพื่อนแยกน้ำกลับบ้านใช่ไหม
มีไหม
เนาะ
เอ้ามีคนมานั่งก่อนเหรอ มาพร้อมกัน
เอามี เอามาด้วยกันไหมคะ ไม่ไม่ได้มาด้วยกันเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนะคะ นั่งใจมาที่นี่โต๊ะเรามีโต๊ะเสริมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะหาโต๊ะให้นั่งค่ะ ฮะ พวกเขาสิกลับแล้วบ่ เดี๋ยวแม่แม่ตำอันนี้ให้ก่อนเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอันตำระเบิดให้เพิ่นก่อน อุ้ยระเบิดบ่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะทุกคน อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเดี๋ยวนะคะ ไม่จัดคิดตังค์ด้วยค่ะ ฮะ อียังก่อ
อาจจะเฮ็ดเลยค่ะ
<laughs> ตัวนั่งกับบ่มี ขอบคุณมากนะคะแม่ลืมอีหยังเนี่ย แม่ก็เป็นลืมๆอ่ะเป็นงงอ่ะอันนี้ปั๊บ ปึ๊บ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 
เดี๋ยวรอก่อนสักครู่นะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ <laughs>
แสดงว่าเขามามามาพร้อมกัน
เออนึกว่ามันมาพร้อมกันว่ามันมา
มารถพร้อมกัน
เออว่ามันมาตัวเดียวกัน ทุกคน เดี๋ยวด้วยค่ะเด้อ เอาตี ต่อตัวบะ อะไรคะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะนั่งรอนะคะ หกคูณเก้า แม่นงทำอะไรอ่ะเอาลูกค้าก่อนนะคะเก็บโต๊ะช่วยกันเอาลูกค้าก่อนนะคะแม่
พัดฝั่งนี้ก็ได้ครับ ฝั่งนี้รอ
โอ้ย บ่ บ่ได้ส่งบ่ได้ส่งส่งแขกอะ
เสร็จนี่ไปถ่ายรูปกับเขาก่อน
ถ่ายจ้ะ เอาแม่จัน แม่จันเอาใส่นี่นะคะรัดแล้วเอาใส่นี่นะคะ
ไป
แม่ขอโทษด้วยนะคะลูกขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษทุกท่านขอโทษทุกคน
ไปถ่ายรูปกับแม่ก่อนนะ ไปไหนกันเนี่ย
แต่รอบที่แล้ว
ครับ
ขอโทษนะคะ
เห็นไหมมาสาม
ถ่ายรูปเร็วๆแต่ว่าเนี่ย
มาค่ะมามา